เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับ บ้านพักตากอากาศครับ ราคาไม่ถึงสองล้านนะครับ แปลงนี้เพียง หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านบาทเท่านั้นเอง วิวหลายสิบล้านเลยนะครับ แต่ขายเพียงล้านกว่าๆนะครับ บรรยากาศดีมากสุดชิลครับ แล้วตรงนี้เป็นโฉนดด้วยนะครับ เอกสารโฉนดด้วยครับ ได้ที่แบบนี้หายากนะครับ บ้านหนึ่งหลังครับ สวยๆเลย ตัวบ้านสองชั้น มีสองห้องนอนนะครับ สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว แล้วก็มีระเบียงริมสระน้ำให้ด้วย ไว้รับลมชมวิวกันได้สบายๆครับ บรรยากาศสุดชิล โครงการสวยงาม สะอาดเงียบสงบนะครับ ส่วนกลางก็สวย สนามหญ้ากว้างขวางด้วย ในบริเวณบ้านก็มีสนามหญ้าให้ด้วยนะครับ ตัวบ้านโครงสร้างแข็งแรง รีโนเวทนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่ ไม่แตกไม่ร้าว ไม่ทรุดโทรม ไฟฟ้าประปาพร้อมครับ น้ำบาดาลของโครงการนะครับ ใช้น้ำบาดาลเป็นน้ำประปานะครับ สะอาดครับ น้ำบาดาลนี่สะอาดเลยทีเดียว มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัยหายห่วง มีพื้นที่สวน พื้นที่ทะเลสาบ พื้นที่รีสอร์ทนะครับ สวนสนุกภายในโครงการก็มี บรรยากาศก็ดีเงียบสงบครับ ราคาถูกๆ โอ้ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่เขาค้อนะครับ เขาค้อริมทะเลสาบ บนพื้นที่ หกสิบแปด ตารางวา หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาทนั่นเอง บ้านสองชั้นนะครับ บ้านสองชั้น ราคานี้ก็ถือว่าถูกมากแล้วนะครับ แล้วแปลงนี้ได้ทำเลบ้านพักตากอากาศด้วย หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ สนใจติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ